สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะพาทำมัฟฟินสตรอเบอรี่นะคะ ที่เป็นกระป๋องนะคะ แอนฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แอนจะใช้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่กระป๋องนะคะ และแอนก็จะแบ่งเป็นน้ำเชื่อมไว้นะคะ แล้วก็ส่วนเนื้อนะคะ ทีนี้แอนก็เริ่มตีไข่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปคนให้น้ำตาลละลายนะคะค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ แอนก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ น้ำมันค่ะ นมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แอนก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นนะคะ ใส่นิดเดียวเพราะว่ากลิ่นในน้ำเชื่อมของกระป๋องอะเขามีกลิ่นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะค่ะ ทีนี้แอนก็จะแบ่งแป้งใส่สักสามรอบนะคะ แล้วก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แอนก็จะผสมแป้งจนกว่าจะหมดนะคะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงนะคะ ทีนี้แอนก็จะใส่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ สูตรนี้นะคะที่แอนทำนะคะ เนื้อเขาจะเนื้อแป้งนะคะ เขาจะมีรสสัมผัสที่นุ่มแล้วก็ฉ่ำนิดนึงนะคะแล้วก็จะกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่เนี่ยหอมมากๆด้วยค่ะ ทีนี้แอนก็จะมาตักใส่ถ้วยคัพเค้กนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แอนก็จะเอากระบวยเล็กๆนะคะ ตักวิธีการตักนะคะ แอนก็จะ หนึ่งทัพพีกับอีกนิดนึงยกขึ้นสูงๆนะคะ ให้สูงๆเขาจะได้ไม่โดนถ้วยนะคะ ถ้าเลอะก็ไม่เป็นไรค่ะ ทิชชู่เราเช็ดออกได้เนาะ ทีนี้แอนก็จะตักให้จนครบเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ถ้วยนะคะ ทีนี้แอนก็จะมาเอาสตรอเบอรี่นะคะ เชื่อมในกระป๋องนะคะ มาแต่งหน้านะคะ ปริมาณนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะนี่แอนก็จะอบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะ อบเสร็จแล้ว น่าทานมากๆ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆเลยค่ะค่ะ ลองเอามาทำทานดูนะคะ ผลไม้กระป๋องเชื่อมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ผลไม้นะคะ สามารถเอามาดัดแปลงทำได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีสตรอเบอรี่สดหรือผลไม้สดนะคะ ผลไม้กระป๋องเชื่อมนะคะ ก็เอามาทำอร่อยได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้แอนก็จะพาดูเนื้อข้างในนะคะ ก็จะนุ่มนะคะ เนื้อเขาจะออกฉ่ำๆนิดนึงนะคะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นมากกว่านี้ก็สามารถเติมกลิ่นสตรอเบอรี่เข้าไปได้นะคะค่ะ แอนก็ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆนะคะ กลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะคะ กินคู่กับชาหรือกาแฟนะคะ อร่อยค่ะ อย่าลืมมาลองไปทำทานนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แอนฝากกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ